ลืมเลยเฮีย The door is going on and they I know the way the look that more yourself Mama don't like to be us everyone Mama don't like to be us everyone เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่คนเล่นเป็นแสนเลยเหรอ
อะไร อะไร
พี่เดี๋ยวนี้คนเล่นเป็นแสนเลยเหรอเออผมรอแมปเปิดแมปฟิตดิ
เกมอะไร
อ่ะนั่งรอแมปเปิด
ไลฟ์ยังอ่ะ
ไลฟ์แล้วพี่
สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับผม
ยังพี่เพิ่งขึ้นไลฟ์ไม่มีคนดูผมว่าเวลานี้ไม่น่ามีคนดูไอ้แค่ถามจริงอะคนที่เราจะไลฟ์สดคนอะไรเป็นคนอะไรมันจะเป็นไลฟ์สองสามรอบต่อวันเออคนเฮียอะไรมันจะเป็นไลฟ์สองสามรอบต่อวันวะกูถามจริงเหอะไอ้เหี้ย
โอ้โห ไลฟ์สามรอบ <laughs> ก็มีแต่ช่องนี้เนี่ยแหละน้อง
นะฮะเออก็ถ้าไม่ใช่ช่องนี้ก็คงไม่ทำอย่างนี้นะฮะดีสวัสดีครับเสี่ย เดี๋ยวโอ้ย
เป็นไง
เสียจะไม่พักผ่อนแล้วครับเนี่ยเอาจริงตอนแรกผมอะโคตรเจ็บคอเลยลงได้ละเจนเพิ่งขึ้น คือผมโคตรเจ็บคอเลยแต่ก็ต้องไลฟ์วันนี้มันแบบเปิดใหม่เนาะมันก็ต้องไลฟ์แหละ
เชื่อถือได้ไหมน้อง
ดีลงได้ละเจนเพิ่งไลฟ์วันนี้ไลฟ์กี่รอบแล้วคะเที่ยงก็ไลฟ์ของผมเที่ยงก็ไลฟ์ตอนเย็นก็ไลฟ์ตอนนี้ก็ไลฟ์ฮะไม่ใช่หรอกแบบมันเปิดใหม่ฮะแต่ตอนนี้คือแบบคอผมจะพังแล้วรู้ป่ะ ผมเจ็บคอมากเลยตอนนี้ <laughs> แต่ว่านะมันจะมียูอะถามหน่อยมันจะมียูทูบเบอร์คนไหนรักพวกคุณขนาดเนี้ยไลฟ์วันหนึ่งสามรอบอะได้ไหมล่ะเออ
จริงอันนี้เห็นด้วยนะ
จริงครับสวัสดีคนดูหกคนนะสวัสดีครับ <coughs> กินน้ำเจ็บคอ
ปกติบิดไงแต่ตอนนี้รักคนดูแล้วอ่ะเออ
อืม เดี๋ยวนี้คือรักคนดูเลยนะผมแบบ ไปนอนไปนอนอะไรไม่นอน ตอนนี้คือรอ map เปิดครับรอ map เปิดรอ map เปิดยาวๆเลย เออระหว่างรอเอ้ยอีก3 นาทีอะอีก3 นาที map เปิดอะเรามานั่งคุยกันด้วยมีใครรู้จัก Anime Chefs ไหม มีใครลองเล่นหรือยังครับผม Anime Chefs
ผมลองแล้วค่ะ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องเตชินสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะฮะมาเรามาลองกันดีกว่าว่า แบบมันจะโอเคไหมแบบมันจะออกมาดีไหมสำหรับ Anime Chefs เนาะหลังจากที่เขาบอกว่าเขาแบบว่าไอ เขาเตรียมการมานานมากสำหรับ Anime Chefs นะครับผมตอนนี้ก็ นั่งรอเขาเปิดนะฮะไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนรอบแบบเปิดใช่ใช่รอแบบเปิดแล้วก็นั่งรอครับผม อันนี้ก็คือผมไม่มียศ content creator ก็เลยไม่ได้เอ้ยระหว่างนี้ผมว่าผมเข้ากลุ่มรอดีกว่า เอ
เฮ้ยเข้ากลุ่มด้วยไอเสือ
อ join community Anime Chef Studio เอ้ยแต่ว่ามี brother ผมอยู่ในเกมนี่ไงเนี่ยปอจิปอจิเขาไลฟ์อยู่อะ
เฮ้ยมีคนบอกว่าบิดไอ้เหี้ย
บิดดออ๋อดีบิดดอจริงปะเนี่ยจริงปะบิดจริงปะเนี่ย
เออมีคนพิมพ์ว่าบิดอะ
จริงจังบิดดอ ไม่เอานะ อย่าบอกนะบิดอ่ะอันนั้นเกินไปไอ้เหี้ยบิดที่กูเครียดเลยนะ นะบิดที่กูเครียด
จอยไปแล้ว
เกมอะไร Anime Chefs ครับเนี่ยมันเป็นอนิเมะแล้วก็เป็นแนวOvercooked อ่ะเป็นแนวเป็นเกม Overcooked สมัยก่อนอ่ะไอที่มันเป็นเกมใน Steam อ่ะที่มันแบบว่า วิ่งช่วยกันทำอาหารอ่ะมันชื่อเกมเลยนะพี่บอล
Overcooked อะเล่นได้4 คนถ้าเล่นสูงสุดนะถ้าแบบมันเป็นเกมแบบเล่นครอบครัวมันเป็นเกมทำลายมิตรภาพอะพูดง่ายๆนั่นแหละ
อ่า อ่า อ่าอ่าใช่มันคือเกมทำลายมิตรภาพครับ เกมทำอาหาร
แต่ว่าไอ้เกมเนี้ยมันจะทำให้เรามีมิตรภาพหรือว่าทำลายมิตรภาพอันนี้เราก็ต้องดูกันอีกทีนะ
ใช่ ส่ วนคลิปอ่ะมีแน่นอนครับพรุ่งนี้แต่ลงวันไหนไม่บอก
แน่ๆไอ้เหี้ย
แต่อัดแน่นอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับบิดเกมอะไรกันนะเราแบบเปิด map อะไรอะ Anime Chefs ครับผมเราแบบเปิดครับตอนนี้คือ refresh แล้วนะอีก1 นาทีครับผม พูดตามใหม่นะครับอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับแอมโบรเคนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณ ขอบคุณคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อ่ะให้เราแบบเปิดอีก1 นาทีครับผมอีก1 นาทีมามามา
โอเคเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวพี่ก็ใกล้ใกล้จะหนีไปทำส่วนของพี่แล้ว
ดูดิ เอ้ยอ้าวเอ้ย
<laughs> ฮะ
เอ้ยไม่รอทำพร้อมกันเออดูดิดูดิ
ก็ทำพร้อมกันก็ทำพร้อมกันแหละน้อง
ดูดิทิ้งอ่ะดูดิ โอ้โห
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งก็พี่ก็ไปพากย์เสียงไป
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <coughs> สองทุ่มแล้ว
ดูก่อนว่าเกมมันมียังไงเป็นยังไงแต่ไม่ได้เล่นไงน้อง
อ๋อได้พี่ อ๋อได้ได้ได้สองทุ่มแล้วสองทุ่มแล้ว
เราก็เล่นพร้อมกัน
อ๋อสองทุ่มแล้ว
ใช่ไหมไอ้เสือ
ใช่พี่ใช่แหละ
สองทุ่มแล้วเหรอ
ใช่ สองทุ่มแล้วสองทุ่มแล้ว
refresh เลย refresh เลย refresh เลย refresh เลย
refresh รัวๆน่ะ เออเกมหลอกผมปะเนี่ยอย่านะอย่านะอย่าบอกนะเกมอย่าบอกนะเกมตั๋ว
คาระ
เกมหลอกเด็ก
ไปอ่านในดิสพี่คาระ
เฮ้ย ยังวะเนี่ย อะไรอะ
เอ้ยเกมเล่นได้ยัง refresh refresh refresh
refresh แล้วเนี่ยเฮ้ย ถ้าบิดกูลงตีมด้วยอ่ะกูบอกเลยมึงบิดกูลงตีมแค่นั้นแหละเอาดิ
refresh เอ้ย refresh
มึงบิดกูลงตีม
<laughs>
มึงบิดกูลงตีมแค่นั้นเลย
ไอ้เหี้ยอะไร
เรียกผมว่าฟิล์มได้นะฮะโอเคครับน้องฟิล์มโอเคครับผมได้ครับน้องฟิล์ม เอาดิมึงบิดกูลงตีมอ่ะมึง
คำได้
<laughs> มึงบิดเปิดเกมกูบิด stream คนดูดิ เอาดิกู
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกู ไอ้เหี้ยวันนี้ไม่มีแต่คอนเทนต์ไอ้เหี้ย
เอ้ยถามจริงไอ้เหี้ยแบบไม่เปิดเลยสองทุ่มแล้วเนี่ยเฮ้ยแชท
อีก1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงมันถึงเปิดอ่ะ
refresh refresh
จริงจังปะเนี่ย
เอ้ยแต่เขาบอกว่าเปิด2 ทุ่มนะเนี้ยเกม
อ่านใน
เรียบร้อย
dev บอกด้วย
ดิสดิพี่
dev บอกด้วยนะ dev บอกบักปอก็บอก
ในดิส ในดิสใช่ไหม
เรียก
ในดิสบอกใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวอี
ก็บอกใช่ใช่ในดิสบอก
โอเคเรียบร้อยกูโดนปิด
ในดิสบอกว่านี่อยู่นะ2 ทุ่มอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
อยากจอยอะอยากจอยแต่จอยไม่ได้ไม่มียศเออ
เออ ไม่มียศหรอก
เออ
เราสองคนไม่มียศอะไม่มีหนึ่งคนที่มียศอะเอออันเนี้ย
เออใช่ไหมในกลุ่มพวกเรามีคนเลย
เราไม่ได้เอ่ยถึงช่องไหนนะอันนี้ก็พูดไว้ก่อนแหละเออก็ดักหน้าไว้ก่อนแหละเออเราแซวช่องเขาได้เออเราแซวได้เรารู้จักกันดีเออ
เออโอ้โหเดี๋ยวมานะคะได้ครับผมเอ้ยสรุปบิดเหรอ นบสรุปบิดเหรอ
แบบตึง
ปิด พวกบอกว่าไปอ่านในดิสพี่อีก1
บิด
ถึง 2 ชั่วโมง
อีก1 ถึง2
ถึงเปิด
ชั่วโมง กูเล่นอะไรรออะไรไอ้เหี้ย
ไปน้องเรามีเกมหนึ่งเกมมา
เกมอะไรพี่
Plants vs Brainrot
โอ้ยอย่าเลยงอมละ
AFK
อย่าเลย
<laughs>
เออกูต้องเล่นแบบอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วคือ
เออ
เขาคาดว่าจะเปิดกี่โมงนะ
ฮะ
แบบคิดว่าจะเปิดกี่โมงอะ
ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวเกมบิดนี่กูรั่วเลยนะเนี้ยเกมบิดอ่ะ
เออ ห่วย
สัตว์เกินช่วงต้นนะ
มึงรู้ไหมคอกูเจ็บแทบตายแล้วกูมานั่งไลฟ์แล้วมึงบิด แล้วกูนั่งทำปกไอ้สัตว์ เออเล่นเหี้ยอะไรนะอนิเมะเจคนเหลือเหรอ 17,000
เฮ้ยยังมีคนเล่นอีกเหรอ
น่าจะมีอะพี่อนิเมะอีเทอร์นอลเฮ้ยแบบอะไรวะ แบบอะไรวะเขาเล่น71,000ว่ะกูเข้าเลยน้องอนิเมะอีเทอร์นอล ไอ้เหี้ยสรุปบิด สรุปบิดนบเปิดกี่โมง
3 ถึง 4 ทุ่ม
3 ถึง 4 ทุ่ม โอ้ย
โอเคเจอกัน นะครับผม
กูหาแบบเล่นรอเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย มาเหี้ยแล้วเนี่ย มาครับ มันมี auto click ป่ะ เอ๊ะ ทำไมมันจะไม่มีเสียงวะ ก็ง่ายๆนะครับผมคอนโดก็คือสรุปก็คือมันบิดนะ เออ สรุปก็คือมันบิดครับ ว่าแล้ว ว่าแล้วเตรียมใจไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยแล้วกูขึ้น stream อย่างไวไอ้เหี้ย
คือ stream ลง stream อย่างเร็ว
โอ้ยเหี้ยสรุปบิดกูอย่างชอบกูจะเล่นแบบไรรออะไรทีนี้ เดี๋ยวเปิดแข่ง Valorant ดูแม่งเลยไอ้ไม่ใช่
ให้ลิขสิทธิ์นะน้อง
พี่ผมพูดจริงๆนะเราจะเปิดแข่ง
เอ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
แต่ที่เราเล่นได้
อะไรนะ
เราจะเปิดแข่งทำไมทั้งที่เราเล่นได้
เออเปิดแข่งอ่ะเปิดดูแข่งไงน้อง
อ่ะจริงจังวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปสุ่มรีโลเอ็กไม่ได้สควิดเกมเบียวเบียวไหมพี่เออไปเล่นสควิดเกมก่อนไหมเสียสุ่มรีโลน่าจะเอาไว้ก่อนไหมเสีย แต่เนี้ยผมอยากสุ่มรีโลนี้ดิเสียอะไรนะรีโลของ AV อ่ะอยากสุ่ม AV อ่ะ AX AX เกมมันคนไม่ค่อยเล่นแล้วดิ อยากสุ่ม AV อะดิเสีย ไปเล่น Squid Game โอ้ยมีแต่แบบที่กูไม่อยากเล่นอะไรสัก ตอนนึงนะ ผมขอปิดเสียงเดสก์ท็อป ใช่ แล้วผมก็จะเปิดเสียงเพลง Discord เพื่อที่จะฟังเอ้ย เปิดเสียงเพลงส่วนตัว กูงอมมากเฮีย ไปครับ แล้วคือตอนนี้คือพี่ปอเขาก็ได้เล่นและส่วนกูก็ได้บิดฮะ นะครับผมนะพี่ปอเขาได้เล่นนะกูได้บิดอะเล่นด้วยชื่อ 9B พี่ไม่ได้รับ add ฟรีนะครับผมนะ พี่ไม่ได้รับ add ฟรีนะครับผมถ้ารับฟรีก็สมัครสมาชิกเลยครับผมเพียง25 บาทนะครับผมนะฮะ พี่ไม่ได้ฟรี Squid Game นะผมเป็นโลกมนุษย์ให้เองโอ้ไม่เป็นไร คือพี่ไม่รู้จะเล่น map อะไรอ่ะเล่น map หรอมันเปิดอ่ะ ไอ้เหี้ยเกมแม่งก็แบบเกิน ดูดิผมโดนเกมทำร้ายจิตใจ อ๋อ เว้ย ฝรั่งสายบิดเออใช่โดนหลังบิดแล้วเนี่ย ว่า แล้วคือวันนี้ผมไลฟ์ไป3 รอบ คอจะแตกกันแล้วเนี่ยประเด็นอะ แบบอะไรวะเดี๋ยวกูเล่นนั่งเล่นแบบอะไรแบบอะไร ใช่ใช่ AX เปิดตรงเวลาจัดใช่ AX เปิดตรงเวลา เออเดี๋ยวเข้าไปดู AX เดี๋ยว AX เป็นไงบ้างไม่ได้เข้าไปเล่นเลย AX อ่ะเออแต่มันก็ไม่ได้อัปเดตนี่ AX อ่ะ มันปล่อยอัปเดตแล้วนี่ ใช่ปะ นอกจากมันก็ไม่ได้อัปเดตนี่เล่นอะไรดีวะ เล่นฟิตดีกว่า ตกปลาเดี๋ยวกูตกปลารอ ใช่ไหม ใช่ไหมคุณมอส เดี๋ยวตกปลารอแล้วกันเสียปะตกปลา มันคือ สรุปมันบิดอ่ะเออ Double one หนึ่งในใจเลย Double one เฮ้ยสวัสดีเป็นออโรราอ่ะ เบื่อว่ะ วันจะใส่บาลง เคไปเล่นมาครับต่อรองเออเสียใจว่ะเสีย ผมเสียใจว่ะโอ้โหนึกว่าจะเล่นแบบน่าจะเล่นแบบใหม่สรุปแม่ง รับไม่ได้ว่ะสรุปแม่งบิดเหมือนใครเสียเนี่ยพูดดิ <laughs> เสียเสียครับเสียเขาพูดหน่อยเหมือนใครวะเสียเหมือนบิดเนี่ยเหมือนใครวะ จากลา นั่งรอยาวๆครับนั่งรอเกมเปิดไม่รู้จะทำอะไรดี อ้าว ได้วันออฟวัน อยู่เกาะท้ายน้อง ฮะ ใช่เกาะท้ายอ่ะ อุ้ยยา ทำอะไรต่อฮะ ไม่พี่อยู่เกาะท้ายเกาะไอ้เนี่ยเกาะที่พี่ตกปลาลุงอ่ะยากๆอ่ะเกาะที่พี่ตกปลาลุงประจำอ่ะทำอะไรต่อ เออนั่นดิทำอะไรต่อ ไม่รู้จะทำอะไรต่อผมน่าจะนั่งรอเกมมันเปิดไม่งั้นก็ลงไลฟ์แล้วก็ไปนอน ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่สองและอีกไม่นานผมก็จะลงไลฟ์เพราะว่า ห่วยเกมแม่งบิดไอ้เหี้ย ถ้างั้นก็รอคลิปเลยครับพรุ่งนี้เสียรอดูคลิปได้เลย อืม ใช่ไหมพี่บอสด้วย ถ้างั้นก็ต้องรอดูคลิปพรุ่งนี้เลยครับผม คือ ก็นะครับเพราะเกมมันบิดนะผมก็ทำอะไรไม่ได้นะอันนี้ก็ต้องโทษที่เกมเลยไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ แล้วก็อะไรนี้ผมน่าจะลบด้วย
แต่อยู่นี่เหรอ
อ่า
เดี๋ยว <coughs> เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอเคผมลงไลน์แล้วผมลงไลน์แล้วโอ้โห
เฮ้ย มาขิง